นี่นะครับ เป็นหมื้อ ที่ต่อออกจากบั้งที่อัดแล้วนะครับ เป็นท่อเหลือง อันนี้ครับ เป็นหัวมันครับ เดี๋ยวสิมาจุดเบิ่งครับ ว่าอัดไปแล้วแน่นๆมันจะเป็นจั่งใด อันนี้ผมกำลังสิเอามาเฮ็ดหมื้อลำตัวเด้อครับ เอามาเฮ็ดหมื้อคอเว้าผิด ติดบ่ล่ะ
สิเฮ็ดได้อยู่แล้วคันว่าแบบผมเนี่ย กระจกแบบบ่ได้มือผมคันแบบพวกไฟฟ้าแบบผมเนี่ย เป็นกระจกลงคือลูกเกียง
อืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เอามือมาล่อเอามือมาล่อ ต้องเอามือมาล่อมันก่อน อืม นี่ครับ เอามือลำตัวมาล่อด้วยครับ นี่ครับ มือหัว อันนี้เป็นท่อเหลืองครับ ผม เอาออกมาเพราะว่าท่อเหลืองมันเผาบ่ดีครับ ก็เลยสิเฮ็ดมาเฮ็ดหมื้อคอ เพราะว่าเฮ็ดลองไปหลายบั้งแล้วท่อเหลืองมันยัง มันหนักครับ บ่คือบ่เวิร์กครับ นี่ครับ จบกันแค่นี้ก่อนครับ